เบื่อไหมนะคะกับการลงทุนที่นั่งกังวลว่าเงินต้นเราจะลดหรือเปล่านะคะ ที่ดินอาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณก็ได้ถ้าใครกำลังมองหาการลงทุนที่ดีนะคะ พูดเลยข้อเสียของที่ดินข้อเดียวนะคะ ก็คือสภาพคล่องบางแปลงนะคะ อาจจะขายได้ช้าแต่มั่นใจว่าขายได้ถ้าราคามันใช่นะคะ สิ่งที่คุณต้องมองตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ การลงทุนอย่างอื่นนะคะ มันจะมีความผันผวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือทองที่คุณลงทุนอยู่ แต่ไม่ใช่บอกว่าไม่ดีนะ แต่ส่วนที่ดินนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องมองไว้ เพราะว่าการลงทุนแบบนี้เป็นเรื่องของสินทรัพย์ที่สร้างความมั่นคง และมีโอกาสที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นให้คุณได้ในอนาคต และที่สำคัญนะคะ มันจะสามารถเอาไปพัฒนาได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเช่าที่ดินนะคะ เช่นเพื่อนไอนะคะ อยู่ชลบุรีไปซื้อที่ดินที่เชียงใหม่นะคะ ทุกวันนี้ที่ดินมีคนมาขอเช่าเดือนละหมื่น สร้าง cash flow ให้ทุกเดือนก็ทำได้ หรือบางคนนะคะอยากซื้อมาสร้างบ้านขายก็ทำได้บ้านสั่งสร้างมีเยอะแยะ หรือบางคนนะคะ อยากจะขายออก แล้วก็ทำกำไรแล้วเห็นว่าปีนี้ราคาขึ้นไอยกตัวอย่างง่ายๆ แปลงที่ไอซื้อมานะคะ มูลค่าแค่ 50,000 กว่าบาท ไอขายไปได้ 63,000นะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของที่ซื้อที่ดินในสมัยก่อนก็ราคาซื้อกันแค่หลักพันต้นๆเองก็สามารถซื้อที่ดินได้ แต่ว่ามาขายได้ในหลักครึ่งแสนปลายๆนะคะ ดูสิคะว่าที่ดินสามารถทำเงินได้ขนาดไหน ดังนั้นนะคะ ที่ดินเป็นอีกหนึ่งการลงทุนนะคะ ที่คุ้มค่าน่าสนใจมากๆหนำซ้ำยังมีโฉนดที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกปลอดภัยมั่นคงต่างหาก ดังนั้นถ้าใครนะคะ อยากได้ที่ดินดีๆ กด save คลิปไอไว้นะคะไอจะมาฝากเทคนิคการลงทุนและที่สำคัญนะคะ แปลงที่ไอคัดเอาไว้นะคะ บอกคุณไว้เลยว่าไอคัดมาจากทำเลที่ใช่และมีอนาคตแน่นอนค่ะ